มาต่อกันจากคลิปเมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้หลุด ถึงแล้ว เก็บสายบัว ปุกกี้ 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 โอ้โห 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 ปุกกี้วิ่ง เราจะเอาสายบัวไปทำอะไรกินดี นี่นะคะ บรรยากาศตอนเช้า นู่น บ้านสวนริมนาอยู่นู่น มีรถผ่านนะคะ อยู่กลางท้องนา เดี๋ยวปุกกี้ ปุกกี้เดินไปนู่นละ ปุกกี้มานี่แล้ว มาช่วยเก็บสายบัวหน่อยแล้ว ธรรมชาติมากๆเลยนะคะ อะไรเป็นอะไร เจอตัวอะไร
น้ำโดนไข่
ดูจะไปช่วยละ ปุกกี้จะไปช่วยละ
มาเล่นน้ำเร็ว
เรียกเรียกเรียกปุกกี้ลงไป ชอบเล่นน้ำกิวชอบพาไปเล่นน้ำบ่อลูกรัง
มาลงมา
ไปดิ สวยนะคะ ดอกบัว